ช่วง Health Around
โอ้ยพี่โน้ตคันน่ะ
ส้มส้มส้ม เป็นอะไรทำไมเกาขนาดนี้อะ
ผื่นขึ้นแดงไปหมดเลยค่ะคือไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาแต่อยู่ดีผื่นก็ขึ้น
เดี๋ยวนะคุณน้องไม่อาบน้ำหรือเปล่า
อืม คิดก่อนนะเมื่อคืนน้องอาบหรือเปล่านะ จำไม่ได้อ่ะ
<laughs> เสื้อผ้าซักไหม
โอ้เนาะ
เอ้ยเอ
ไม่แน่นะ
อ นะน่าคิดนะเนี่ยมันเกิดจากอะไรอาการคันนี้น่ะ
โอ้ไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องพูดอย่างนี้ค่ะคืออาการคันเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือ
อือหือ
มันเกิดจากอาการคันที่เป็นปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในค่ะพี่โน้ตอย่างเช่นปัจจัยภายนอกเนี่ยนะมันก็อาจจะเกิดแบบในลักษณะที่แบบผิวของเราเนี่ยถูกเสียดสีหรือว่าถูกกดทับ
อืม อือหือ อ๋ออือหือ
ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าจะเป็นแมลงสัตว์กัดต่อยอันนี้ก็คือเป็นผื่นขึ้นที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะหรือว่าจะเป็นแพ้อากาศหรือควันบุหรี่
อือหือ ใช่ อ่าฮะ
อันนี้ก็คือจะเป็นผื่นขึ้นเช่นเดียวกันค่ะหรือว่าจะเป็นแพ้ฝุ่นละอองเกสรหรือว่าฝุ่นนะคะรวมไปถึงบางทีเนี่ยอาจจะแพ้เหงื่อคือบางคนอาจจะแพ้เหงื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะพี่โน้ตก็สามารถขึ้นผื่นได้เช่นเดียวกันค่ะหรือว่าจะเป็นบางทีเนี่ยนะคะแพ้สารเคมีแพ้อาหารนะคะหรือว่าแพ้แอลกอฮอล์
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือหือ อือหือ
โรคภูมิแพ้และสุดท้ายลมพิษค่ะพี่โน้ต
โอ้โห
ปัจจัยเหล่านี้คือเป็นอาการคันเนี่ยนะที่เกิดจากปัจจัยภายนอกทั้งสิ้น
อ๋อที่ทำให้เรามีผื่นหรือ่ว่าบางทีคันบางคนบอกว่าคันแบบไม่มีผื่นนะแต่มันเหมือนคันอยู่ข้างในอ่ะ
ใช ใช่ อืม ใช่คือมันแบบรู้สึกแบบโอ๊ยอยากเกาอยากเกาอยากเกา
เออ
ส่วนปัจจัยภายในค่ะพี่โน้ตมันก็จะลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึงคือค่อนข้างแบบอย่างเช่นเป็นเรื่องของน้ำเหลืองเสียหรือน้ำเหลืองที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเกิดผื่นได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นจากโรคเลือดจาง
อือหือ อืม โอ้โห
อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันและอันที่สามเนี่ยคือ
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดสูงหรือแบบเหมือนเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะพี่โน้ตอืมใช่
เนาะโอ้ยอย่างนั้นก็สามารถเกิดอาการคันได้นะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้หรือว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะวันนี้พี่โน้ตมีตัวช่วยมาให้ทั้งส้มที่กำลังเกิดอาการคันอยู่แบบนี้แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่บางครั้งอาจจะมีอาการคันทั้งปัจจัยภายในและภายนอก
ใช่ค่ะ ค่ะ คัน อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เลยนะคะดีนาสุนะคะดีนาสุนี้นะคะจะเหมาะค่ะสำหรับผู้ที่ป่วยนะคะเป็นโรคต่างๆมาเริ่มกันที่กลุ่มโรคแรกเลยนะคะนั่นก็คือกลุ่มโรคผิวหนังนั่นเองนะคะแล้วก็ผื่นคันค่ะเกิดจากหลายสาเหตุเลยนะคะสำหรับกลุ่มโรคนี้อาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกอย่างที่ส้มบอกไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองต่างๆนะยิ่งในกรุงเทพของเรามีฝุ่นเยอะนะคะหรือว่าจะเป็นการแพ้ยา
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
แพ้สารเคมีนะคะ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าการตอบสนองของแต่ละบุคคลละค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมีการตอบสนองได้เร็วแค่ไหนสำหรับผิวหนังของตัวเอง
อืม
บางทีพี่โน้ตอาจโดนฝุ่นเยอะๆอาจไม่เป็นไรแต่ส้มผิวบอบบางโดนฝุ่นนิดเดียว
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
อาจจะเป็นผื่นคันขึ้นมา
อืมค่ะ
อันนี้ดีนะสุช่วยได้นะคะส่วนกลุ่มที่2นะคะจะเป็นผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มน้ำเหลืองเสียนั่นเองนะคะก็เกิดจากปัจจัยภายในร่างกายบกพร่องละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดอาการคันบวมแล้วก็แดงนะคะ
อืม
ทางด้านของดีนาสุเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่3นะคะเป็นกลุ่มของผู้ที่ป่วยเป็นโรคในเรื่องของเลือดจางนะคะ ก็จะมีอาการอ่อนเพลียปวดหัวหรือว่าบางครั้งเนี่ยจะมีอาการไมเกรน
อื
อันนี้ก็ช่วยบรรเทาอาการได้เช่นเดียวกันนะคะมากันที่กลุ่มที่4ค่ะ
ม ค่ะ
เป็นกลุ่มน้ำตาลในเลือดสูงผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยนะผิวเนี่ยจะเป็นแผลได้ง่ายนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยนะคะอาจจะมีแผลที่เกิดจากโรคเบาหวาน
อ
คนที่เป็นโรคืเบาหวานถ้าเกิดเป็นแผลแล้วเนี่ยบางทีมันจะหายยากนะ
ม ค่ะใช
ค่ะก็ถ้าเผื่อว่ามีอาการคันตามมาด้วยเนี่ยนะคะ
่
ก็สามารถที่จะรับประทานดีนาสุได้ด้วยนะคะ
อืม
ส่วนใครนะคะที่รับประทานดีนาสุเนี่ยนะมันก็จะมีผลในเรื่องของการช่วยบำรุงอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรเทาอาการผดผื่นคันนะคะ
ค่ะ
ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ปวดหัวบางครั้งเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยสดชื่น ก็จะทำให้สดชื่นยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
หนุ่มๆสาวๆที่เป็นสิวเป็นฝ้าก็จะช่วยบรรเทาให้ดีขึ้นส่วนวัยทองที่มีอาการร้อนๆหนาวๆ
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติ
อ๋อ
แต่พี่ไม่เป็นนะ
จริงปะ
พี่เย็นสบายตลอด
เดี๋ยวพี่ไวทองแล้วเหรอ
ยังพูดไว้ก่อนเดี๋ยวคุณน้องจะโยนมาพี่จะยุ่ง
<laughs> โอเคโอเค <laughs> ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะก็สามารถรักษาโรคได้เยอะนะคะส่วนมาดูวิธีการรับประทานง่ายๆมากเลยค่ะรับประทานนะคะวันละ2ครั้งครั้งละ2เม็ดก่อนอาหารนั่นเองค่ะแต่ว่าแนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะถ้าหากว่าแบบว่าทานแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบไม่บรรเทาไม่หายไม่ดีขึ้นหรือว่าอาการมีอาการหนักเนี่ยนะคะแนะนำให้คุณผู้ชมพบแพทย์ดีกว่าค่ะ
อือหือ ค่ะ อือหือ นะคะค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากในช่วงของ Health Around ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณนี่เลยสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยพี่โน้ตค่ะที่เรามานั่งชิลๆกันจิบกาแฟจิบโกโก้ชนแก
ว้าว นี้
วนี่นะคะที่ร้าน
่
128 Coffee CDC ค่ะ
ค่ะ ยังไงว่างๆ อย่าลืมแวะมานะคะ ที่ร้านนี้ได้เลยอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับช่วงหน้าเราจะมี Trick and Trip อะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะ